ตัวเองสักวัน อาจเป็นอย่างฝันที่ฉันตั้งใจ อาจเป็นอย่างฝันที่ฉันตั้งใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Star Kids ครับผม คุณผู้ชมครับรายการ Star Kids ครับเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆทุกคนนะครับมาโชว์ความสามารถซึ่งไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นในการแสดงนะครับดังนั้นแสดงว่าถ้าน้องมีความสามารถอะไรก็ได้ครับเก่งด้านร้องเล่นเต้นแสดงขออย่างเดียวครับให้มีความมั่นใจและโชว์ให้เต็มที่รายการเราจัดให้แน่นอนผมเดียวสุริโยรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับรายการของเราดำเนินมาเรื่อยๆครับนี่คือรอบที่สองการแข่งขันนะครับวันนี้จะมีน้องๆสามคนมาโชว์ให้เราได้ชมกันด้วยนะครับจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามเริ่มต้นวันนี้แนะนำคณะกรรมการให้เรารู้จักกันก่อนนะครับน่ารักเหมือนเคยเก่งเหมือนเคยและฮาเหมือนเคยด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับครูมอริสเคครูอินบูโดกันและครูวิทย์ เอ เอฟ หนึ่งครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับความสุขและความอบอุ่นเรามีเหมือนเคยนะครับส่งผ่านทางรายการถึงคุณผู้ชมกับน้องๆทั้งสามคนนี้ไปชม วี ที อาร์ เลยครับ
นายชุ่มชื่น มีอาชีพขายฟืน Everybody, this is Star Kids.
ผู้ชมครับโชว์แรกของเราในวันนี้ครับเป็นสาวน้อยจากภาคอีสานมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับจะแซ่บแค่ไหนไปชมกันเลยครับกับ Star Kids โชว์ที่หนึ่งครับ แล้วใช่ไหมขอเสียงปรบมือให้กับน้องแอนด้วยครับ โอ้โหไม่แน่ใจว่าจะจบตอนไหนเลยดูเพลินมากดูเพลินมากนะครับสีหน้าแววตาสนุกมากเนาะตั้งแต่โชว์แรกก็ยิ้มตลอดเลยเก่งมากนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
แสดงอารมณ์ได้แบบสุดยอดเลยพี่ชอบมากมันมากๆเลย นะขอให้โชคดีนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินอยู่ทางโน้นสามท่านครับฟังคำคอมเมนต์ใครก่อนดีครับ
ท่านไหนก่อนก็ได้ค่ะ
นั่นแน่มีท้ามีท้าใครพร้อมเชิญก่อนเลยครับ ครูวิทย์ครับเชิญครับผม
พี่วิทย์ชอบนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะจะจะเสริมตรงที่ตอนที่หนูเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นเต้น อาของศิลปิน ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจริง ๆ แล้ว พี่วิทย์ว่าน่าจะมีท่า ท่าที่ เยอะกว่านี้ เพราะตอนนี้หนูใช้ chest contact มันเยอะไปนิดนึง แต่ว่าถามว่ามันมันผิดไหมไม่ผิดครับไม่ผิดเพราะว่าเราดีไซน์โชว์เป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดหนูเติมอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ movement ไปด้านซ้ายบ้างด้านขวาบ้างตรงกลางบ้างเป็นท่าอื่นเลยพี่ว่าพี่ว่าน่าจะดีครับ แต่หนูนั้นชอบครับร่าเริงสดใสน่ารัก ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมท่านต่อไปครับขอเชิญครูอินครับ
จ้า
ความคิดของครูที่จะแนะนำก็คือครูว่า น่าจะฝึกเต้นให้มันแข็งแรงกว่านี้ค่ะ ตอนนี้มันมีความอ่อนช้อยน่ารักแล้ว มันน่าจะมีความแข็งแรงในบางช่วงบางตอนที่มันแบบ อึดกว่านี้ แล้วก็จัดระเบียบร่างกายให้สวยงามกว่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม แต่รวมๆแล้วแอนเหมือนเดิมน่ารักสดใสร่าเริง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครูมอริสเคครับเชิญครับ
น้องแอนค่ะน้องแอนมีเสน่ห์ตรงใบหน้าและรอยยิ้มที่จริงใจของน้องแอนรู้ตัวไหมคะ <laughs> อย่าทิ้ง character อันนี้ของน้องไปนะคะ เวลาไปไหนอะไรยังไงยิ้มอย่างนี้ไว้ตลอดนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะน้องแอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครูทั้งสามท่านด้วยครับ พอใจไหมครับกับที่เราแสดงวันนี้
ขอบใจมากค่ะ
พอใจมาก <laughs> ดังนั้นขอให้โชคดีนะคะพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่งขอเสียงปรบมือด้วยนะครับน้องแอนครับผม เชิญครับโชว์ที่สองนี้นะครับจะมาเล่านิทานให้เราฟังกันแต่เป็นนิทานคุณธรรมด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบและพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับกับโชว์ที่สองครับ
นายชุ่มชื่นมีอาชีพขายฟืนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้เชิงเขานายชุ่มชื่นเป็นคนขยันทุกๆวันเขาจะเก็บกิ่งไม้แห้งจากเชิงเขาเพื่อนำไปขายในตลาดฟืนของนายชุ่มชื่นขายดิบขายดีนายชุ่มชื่นได้เงินกลับบ้านก็แบ่งให้ภรรยาใช้สอยทุกๆวันสองสามีภรรยาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขวันหนึ่งภรรยาของนายชุ่มชื่นพูดกับสามีว่า พี่ชื่นฉันว่านะแทนที่จะเก็บกิ่งไม้ไปตัดต้นไม้ให้หมดทั้งป่าน่าจะดีกว่านะนายชุ่มชื่นเห็นด้วยกับภรรยาวันรุ่งขึ้นจึงเกณฑ์ญาติพี่น้องมาช่วยกันตัดต้นไม้ทุกต้น ตืด ตืด และในไม่นานต้นไม้ก็หมดป่าลงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงพอป่าไม้เหลือแต่ตอไม่มีต้นไม้คอยโอบอุ้มซับน้ำฝนเกิดพายุใหญ่ลมและฝนก็โหมกระหน่ำน้ำป่าบาไหลพัดเอาท่อนสูงที่กองไว้ทับถมหมู่บ้านจนพังพินาศเกิดน้ำท่วมใหญ่ทั้งหมู่บ้านจมอยู่ใต้น้ำ พอน้ำลดสองสามีภรรยาก็ต้องขึ้นไปอยู่กับตอไม้และท่อนสูงอย่างโดดเดี่ยวไร้ผู้คนพืชและสัตว์นายชุ่มชื่นบ่นกับภรรยาว่า ไม่น่าเลยไม้ก็ไม่ได้ขายบ้านก็ไม่มีอยู่ข้าวก็ไม่มีกินแถมยังต้องอยู่อย่างลำบากกว่าเดิม <laughs> นิทานเรื่องนี้ทำให้เราได้ข้อคิดจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหนูอยากให้ทุกๆคนเป็นคนดีมีคุณธรรมรู้จักประมาณตนอยู่อย่างพอเพียงดั่งคำที่พ่อหลวงสอนสั่งและช่วยกันปลูกต้นไม้ไม่ทำลายป่าเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับน้องกิมกลอยโอ้โห เก่งอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีมากเลยครับทุกคนฟังแบบลุ้นๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป
ค่ะ
เอาละฟังคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ท่านแรกฟังคอมเมนต์ใครก่อนดีครับ
ครูมอริสเคค่ะ
นี่เชิญครับผม
ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะ พอรู้ว่าจะต้องมาฟังนิทานคุณธรรมจากน้องกิมกลอยเนี่ยนะ ก็บอกว่าเออมันจะเป็นยังไงแต่พอมาฟังน้องกิมกลอยเล่านิทานแล้วมันสนุกมากอะฮะวิธีการเล่าลีลาการเล่าของน้องกิมกลอยเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่แบบว่า เล้าใจได้ตลอดเวลา อนาคตเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้เสียงในการทำมาหากินในวงการบันเทิงได้อย่างดีเลย เพราะว่าน้องเป็นคนมีความสามารถดีมากในการใช้เสียงชื่นชมจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ท่านต่อไปครับขอเชิญ ครูวิทย์ครับ
ศาสตร์ทางด้านนี้เป็นเป็นศาสตร์เกี่ยวกับ perform perform นี่หมายถึงการแสดงบนเวทีนะคะหนูมันกึ่งๆจะเป็นละครเวทีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นหนูเป็นคนที่มีสติมากนะครับแล้วเป็นคนที่มีความจำดีและการที่หนูใช้โปรเจกต์เสียงออกมา มันเป็นการพูดที่ต้องให้คนได้ รับรู้ถึงความเป็นไปของเรื่องเนื้อเรื่องซึ่งหนูทำได้ดีครูวิทย์เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปขอเรียนเชิญครับ ครูอิฐครับ
ชอบกิมกลอย เล่านิทานเมื่อสักครู่ มันตื่นตาตื่นใจมันน่าให้ติดตามคือทุกอย่างทุกอย่างคุณครูทุกคนชมไปหมดแล้วคือมัน มันดีอยากให้คนความดีความเป็นไทยความทุกสิ่งทุกอย่างของหนูไว้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ครูอินอยากจะฝากคือความเป็นธรรมชาติของตัวเราด้วยการใช้โทนเสียงต้องเลือกใช้ ตัด ตัด มันก็ต้องใช้ว่าคำว่าตัดเราจะควรใช้เสียง สูงหรือเสียงต่ำหรือเสียงกลางดีนึกออกไหมคะ
ค่ะ
วันนี้ถามว่าครูชอบไหมชอบมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณครูทั้งสามท่านด้วยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้พักผ่อนก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ น้องกิมกลอย
วัน อาจเป็นยังวันที่ฉัน
คุณผู้ชมครับโชว์สุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นหนุ่มน้อยคนเดียวเลยนะครับในวันนี้จะมามอบความสุขให้กับเราทั้งร้องและทั้งเต้นไปชมกันเลยครับกับ Star Kids Show ที่สาม
ถ้าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้ากรรมถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สมมันเด็กไม่ทันได้ไปขับขี่ควบคุมอย่างดีก็ยังนี้ก็ยังหลุดหายไป ให้ใจกลับมามันเก่าก็ยังกลัวกลัวกากาให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่แล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวานให้เธอเลี้ยง ไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะเธอจะคอยดูแลไปเลยปะใจงอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวานให้เธอเลี้ยง
ขอเสียงปรบมือกับน้องฮันเตอร์ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เข้ามาท่านี้เลย <laughs> นี่นะน้องฮันเตอร์ครับ เหนื่อยใช่ไหมลูก
นิดนึงครับ
นิดนึงนะ แต่ยังโอเคอยู่ยังยังคุมได้นะครับ จังหวะการเต้นนี่นำเลยเต้นโอเคเลยนะฮะ แต่ว่าพี่ขออยากจะเห็นอะไรที่เป็นเป็นแบบระดับตำนานเกิดขึ้น น้องอยากเจอไหมขอเสียงปรบมือให้กับครูมอริสเคด้วยนะครับ <laughs>
ขอเชิญนะ
โอ้ นี่นี่คือ
โอ้
original เลยสุดยอดเลยนะฮะ
ทันไหมอะเคยดูไหมเคยดูที่ที่พี่พี่เต้นเป็นแดนเซอร์ให้เพลงนี้ไหม
ให้พี่เจเคยไหมครับ
ไม่เคยเคยเหรอ
เคยอะเคยอะครับฟาวมาเลยฮะขึ้นต้นยังไงมา
มาครับ โอ้โห
พอละแค่นี้หอบพอละพอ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 
เดี๋ยวนะ ตอนนี้
แค่นี้ก็หอบแล้ว
เอวเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวละ
<laughs> ก้มนี่ก็ปวดแล้วขอบคุณมากครับ
สันหลังเสียหมดละ
ขอเสียงปรบมือให้กับครูมอริสเคด้วยครับ
ครับผม
สุดยอด อ่า ตรงนี้มาเรื่องของเราแล้วนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าเก่งและเพลงนี้เนี่ยน้องฮันเตอร์เนี่ยจะต้องเอ่อระวังนิดนึงคือถ้าสมมุติว่าเราจะร้องเพลงด้วยและเราเต้นด้วยต้องแบ่งวรรคในการร้องและในการเต้นถ้าเต้นไปร้องไปเราจะเหนื่อยมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแบ่งกำลังตัวเองด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราทำทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ออมกำลังหรือไม่เราไม่รู้จักตัวเองเนี่ยเราจะประคองเพลงให้มันมีพลังต่อไปตลอดทั้งเพลงไม่ได้เพราะเราจะหมดแรงซะก่อนนะครับอันนี้ฝากฮันเตอร์ไว้ด้วยนะครับแต่ฮันเตอร์ที่ทำมาวันนี้เก่งแล้วก็ชื่นชมมากที่เอาของคลาสสิกอย่างนี้มาให้พี่ระลึกถึง <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคครูอินครับเรียนเชิญครับ
ฮันเตอร์หล่อมากหนึ่งหนึ่งคือหล่อเท่บุคลิกภาพดีหลังตรงเพราะฉะนั้นฮันเตอร์สามารถใช้ความเท่ของตัวเองพักเบรกในการเต้นได้คือตอนเนี้ยถ้าฮันเตอร์จะเต้นไปด้วยแบบเมื่อสักครู่แล้วร้องไปด้วยฮันเตอร์ต้องเริ่มจากการวิ่งไปแล้วร้องเพลงไปที่บ้าน เพราะฉะนั้นการบ้านหนึ่งอย่างก็คือ แบ่ง แบ่งเต้นแบ่งร้องแบ่งยืนนิ่งเท่ๆ โพสเท่ๆ ได้อีก โอเค
โอเคครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับผม
ครับ
ครูวิทย์ครับเชิญครับ
ถ้าหนูจะเป็นนักร้องหนูต้องเลือกที่จะเป็นนักร้องถ้าหนูเลือกจะเป็นนักเต้นหนูต้องเลือกจะเป็นนักเต้นครับต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนูเลือกจะเป็นนักร้องเนี่ยหนูต้องร้องนำเต้น ถ้าเกิดหนูจะเลือกเป็นนักเต้นหนูไม่ต้องร้องก็หนูไปทางเต้นเลย เพราะว่าถ้าเราเป็นนักร้องแล้วเนี่ยเราจะมาเต้นเยอะนะครับมันจะทำให้ เสน่ห์ของความเป็นนักร้องนำเนี่ยมันหมดไป วันนี้ก็น้องทำได้ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะได้ใจคุยไปเลยเอาเพลงพี่เจมาร้องนะครับได้ใจไปเลยครับ
ครับผม ขอบคุณครูทั้งสามท่านครับ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ขอให้โชคดีหนึ่งคนเท่านั้นจะผ่านเข้ารอบต่อไปครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ขอเชิญทั้งสองโชว์บนเวที คุณผู้ชมครับถึงเวลานี้อีกแล้วครับเวลาที่เรารู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าคงไม่เท่าทั้งสามคนนี้นะครับเป็นการตัดสินแล้วนะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นจะผ่านเข้ารอบต่อไปโชว์ที่หนึ่งครับน้องแอน โชว์ที่สองน้องกิมกลอยครับ
นายชุ่มชื่นมีอาชีพขายฟืน
และโชว์ที่สามน้องฮันเตอร์ หนึ่งเดียวเท่านั้นจะเป็นโชว์ไหนดีส่งเสียงดังๆโชว์ไหนดีครับผม มีโชว์ที่สองนะฮะโอโชว์ที่สองทางด้านนู้นด้วยมีสามด้วยมีหนึ่งด้วยการแข่งขันในครั้งนี้การตัดสินเป็นเอกฉันท์หรือไม่ครับ
เอกฉันท์ครับ
เอกฉันท์ค่ะ
เอกฉันท์นะครับเต็มเต็มเลยนะครับโชว์เดียวเท่านั้นและโชว์นั้นคือหนึ่ง สองสามโชว์ครับปึ๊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 บจึ๊บโชว์ที่สอง โอ้นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับขอเชิญตัวแทนของคณะกรรมการท่านหนึ่งครับเหตุผล
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าน้องกิมกรอยเนี่ยนะครับได้มีการเล่าเรื่องมีการใช้ใช้ความสามารถในในด้านเสียงในการเล่าเรื่องได้น่าสนใจมากซึ่งเรามีพรสวรรค์อยู่แล้วอย่างที่ครูวิทย์บอกนะครับว่าตัวเราเนี่ยมีพรสวรรค์อยู่แล้วอย่าเอาพรสวรรค์นั้นนำหน้าจนเกินไปให้หาพรแสวงมาเพิ่มเติมเพื่อผลักดันให้พรสวรรค์ก้าวไกลยิ่งกว่าเดิมด้วยนะจ๊ะ
ที่เลือกโชว์นี้ครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ฝากไว้ด้วยจ้ะ ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นการขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากๆทั้งสามท่านเลยนะครับมีความอบอุ่นให้กับน้องๆรวมถึงมีข้อคิดดีๆให้ไปปรับปรุงอยู่เสมอนะครับน้องๆสามคนนี้มานี่เลยครับยืนเรียงกันเลยน่ารักมากๆกอดกันกอดกันกอดกันนี่อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันนะครับแน่นอนว่าต้องมีผู้ที่ผ่านเข้ารอบและไม่ได้ผ่านเข้ารอบแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมิตรภาพตรงนี้ครับเป็นพี่เป็นน้องและเป็นเพื่อนกัน เก่งขนาดนี้ผมมีของรางวัลมอบให้กับน้องๆด้วยนะครับและนี่คือผลิตภัณฑ์ Good Mood ครับสบู่โฟมสีสำหรับเด็กนะครับมอบให้กับน้องๆทั้งสามคนเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยน่ารักมากๆ คุณผู้ชมครับรายการเราหมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านขอบคุณไทยทีวีสีช่องสามนะครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดิมแบบนี้กับรายการ Star Kids สวัสดีครับ
ยังฝันที่ฉัน ใจ เป็นอย่างฝันที่ฉันตั้งใจ